มีกะเพราต้องมีพริกน้ำปลาพี่น้อง คู่กัน สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องพาข้าว มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นกะเพราถาดครับพี่น้อง กะเพราถาดกะเพราหมูสับครับพี่น้องกับไข่เจียวมีแตงกวามี พริกน้ำปลาครับพี่น้อง มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ บ่หลายพี่น้อง เป็นกะเพราถาด กะเพราถาดใหญ่ๆ มีกะเพราต้องมีพริกน้ำปลาพี่น้อง คู่กัน อืม อิ่มหลายครับพี่น้อง กะเพราถาดใหญ่ๆ เกลี้ยงมาลอย เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ